แบตเหลือสอง
เร็ว
แป๊บนึง ไม่รีบทำไม รอเหลือหนึ่งก่อนค่อยชาร์จ
ๆมันจะดับไอโฟนมันดับเร็ว
หุยทำไมคนดูสามร้อยอะสามร้อยห้าสิบหกทำไมคนดูเยอะ
ฮะ มันอยู่ข้างนอกไงมันไม่ใช่มุมห้อง
เอ้า
จริง
วันนี้สวยมากแต่ก็สวยทุกวันอยู่แล้วเอ้ยปากหวานอุ้ยทำไมคนดูขึ้นไปเยอะขนาดนั้นนะ
เพิ่งขึ้นใช่ไหม
วันนี้น้องมากกลับมาเป็นคนสวยแล้วอ้าว ปกติ
ใช่ใช่
ปกติไม่สวย
ใช่หรอ
อ๋อปกติขายหล่อเฮ้ยทำไมคนดูขึ้นขนาดนั้นล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จะห้าร้อยแล้วเที่ยวไหนคะคนสวยวิหนูอยู
เห็นไหม่มันไม่ใช่มุมห้อง
อยู่ไหนอะวันเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ไหน
บางแสน
บางแสนค่ะ เฮ้ยวันนี้สวยมากจริงอะเปล่า ปกติหรออุ้ยขอบคุณค่ะ เขามาดูคนสวยไลฟ์ไง อุ้ยขอบคุณค่ะฝากตะกร้าเลย หนูไม่มีสินค้า ผู้ผาไม่มีสินค้า อุ้ยขอบคุณค่ะมาหมี
ให้ของขวัญแทนได้นะคะ
พี่จะประกวดอีกไหมงับ ยังไม่แน่ใจเลย ค่ะ
ให้ของขวัญแทนได้
ทุกคนให้ของขวัญแทนกดตะกร้าได้นะคะ เดี๋ยวถ้าคนดูหนึ่งพันเดี๋ยวพี่เบียร์จะขึ้นไปขอเขาร้องเพลงค่ะทุกคน
หมายถึงให้เอ็มมาร้องเพลงพี่พี่
ไม่ใช่ เฮ้ยวันนี้สวยมากแกอุ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยคนสวยหวัดดีเดีย เดียขึ้นมา กรุงเทพเร็ว เฮ้ยอยู่บางแสนเหมือนกันจริงเหรอคะ อยู่ตรงไหนของบางแสนคะ แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูอยู่ตรงไหนของบางแสนตอนนี้ อ๋อเขาเข้ามาดูแป๊บเดียวแล้วเขาไปแล้ว
ไม่แต่ก็ยังเยอะอยู่ดี
ผมยาวแล้วใช่ค่ะทุกคนไม่ตอนนี้มันสั้นแล้วค่ะ คือหนูจะบอกว่าผมหนูใช่ไหมเมื่อเช้าหนูยอมตื่นตีหกเพื่อมา ติดผมสร้างผมให้ตัวเองใช่ไหมทุกคน ขึ้นรถไปได้มาครึ่งชั่วโมงหนูถอดแล้วหลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้ใส่ผมอีกเลย เดี๋ยวไปวันเกิดไงแต่เองรีบมานะแต่เอง ตีหก ใช่ตีหกกันตีหก อุ้ยทำไมมันซีดอ่ะ
มันนานไปไงมันตอนนั้นมันเป็นดอกสดอยู่ใบสด
ตีหกคืออะไรหกโมงเหรอใช่ค่ะหกโมงเช้าค่ะ ทำไมทุกคนต้องบูลลี่ตีหกไม่เข้าใจ ตีหกผิดอะไร
ไม่ได้ยินแรกๆก็บูลลี่เหมือนกัน
ตีเจ็ดตีแปดตีเก้าตีสิบตีสิบเอ็ดตีสิบสองตีสิบสามตีสิบสี่
ไม่มี อ่ะมีปะ
ไม่มี
เออ
ถ้าเจอขอถ่ายรูปได้หรือเปล่าได้ค่ะ แต่ว่าหนูกับพี่จะได้เจอกันไหมคะ
พี่รู้เหรอว่าอยู่ไหน
พี่รู้เหรอว่าหนูอยู่ไหนอะแน่ไม่รู้
แล้วเล่นเอง
เด็กใต้ น่ารักทุกคนจริงไหมคะ จริงค่ะ แต่ว่าพี่ก็ใต้เหมือนกันใต้ถุนบ้าน ทำอะไรแล้วเอาขึ้นมาทำไม
<laughs> ต้องอย่างนี้ไม่ใช่หรอบนหัว ไม่น้องก้มไง
<laughs> บนหัว
โอ้ย นี่ใต้คางใต้คาง เอาไว้ใต้คาง เอาเดี๋ยว
เด็กใต้ใจร้ายทุกคนจริงไหมคะไม่จริงค่ะเราแต่เราไม่ใช่คนใต้แหละเราเป็นคนอีสานแหละเพราะคนอีสานน่ารัก
ส่องปะไม่ส่อง อะไรดีวะ
ไม่ไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน แต่ร้านคุ้นอยู่ อุ้ยพี่เบียร์เขาบอกร้านคุ้นอะ จริงหรือเปล่า ร้านคุ้นหรือเปล่าแต่หนูไม่คุ้นนะเพราะหนูมาครั้งแรก
แต่จะเชื่อไม่ได้
ปวดท้องอะแต่มันแบบ มัน พี่คนสตูลเรียกตีหกตีเจ็ดตีแปดเหมือนกันเห็นไหมทุกคนเขาเรียกกันเป็นปกติแต่ใครไม่เรียกตีหกตีเจ็ดตีแปดเนี่ย ก็ปกติเหมือนกัน วันนี้ติดหลกนะ
ฮะ
ไม่ได้ติดตลกตลก มันติดเอง
พูดดีว่าอะไรนะอ่าอะไรนะ ขายเออไม่เอาดีกว่าไม่เอา เดี๋ยวรอจังหวะที่
เจงเพิ่งขี่ผ่านอุ้ยเขาบอกเขาเพิ่งขี่ผ่านพี่เบียร์
เขาพยายามเลิกเดี๋ยว แต่อันนี้นี่ทางตันนะ
อ๋อพี่นี่ทางตัน พี่คะอันนี้ทางตันค่ะ
เออใช่
พี่เบียร์ เขาบอกเขาเพิ่งขี่ผ่านแต่นี่ทางตัน พี่หนูหยอกเล่นหนูหยอกเล่นหยอกเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เล่นแรงอ่ะ
หยอกเล่นเขาบล็อกไปแล้วเนี่ย คือจำนวนคนที่ลดลงนี่คือออก
กดรายงาน กดอะไรสแปม
กดอะไรกันอุ้ยขอบคุณนะคะพี่เก๋ไก่ขอบคุณค่ะพี่โรม พี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่นะคะไหล่มันเบาอยู่
อย่าพูด เอ้าดนตรีกูไปไหนแล้ว
เอา บอกว่าพี่เบียร์จะขึ้นไปร้องเขาปิดหนีเลยอ่ะพี่เบียร์อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เก๋ไก่
เออ พี่ขออีกค่ะขออีก
สไลเดอร์ไหมคะพี่เก๋ไก่ ฉายาพี่ตีหกได้ไหม น้องมาตีหก
เอ้ยพี่คนนี้
พี่คนนี้ทำไม
จำได้จำได้จำได้
จำได้เหมือนกันพี่เขาเข้ามาดูไลฟ์รอบที่แล้วก็มาให้ใจส้ม
ดูดูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หน้าร้านหน้าร้าน พี่อยู่หน้าร้านเหรอคะ แต่หนูจะไม่เดินออกไปหรอกนะคะพี่
ร้านไหนอ่ะ ร้านไหน
ร้านไหนไม่รู้ไม่ใช่ร้านนี้แน่นอน เพราะว่าหนูนั่งอยู่หน้าร้านตอนเนี้ย
แล้วพี่ก็ขำ
วันนี้เที่ยวไหนจ้าคนสวย
มีลิปมันปะขอลิปมันหน่อย
บางแสนค่ะ
ไม่กูจะทำเลย
คนอีสานเท่ากับพี่จินนี่ใช่ค่ะ มี Dior กับชาแนลออนไหน
มา ไม่ที่เป็นสีฟ้า ที่เคยเป็นสี
ไม่ได้เอามา
อั ไหน ที่มีสีน้อยสุด
อันนี้ หุยขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะพี่ต้น
อ๋อกำลังจะถามว่าเขาเปิดกันยังไง
อันนี้เล็บค่ะ ขอดูเล็บหน่อยนี่ค่ะเล็บ หรือว่าจะดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ก็จะเห็น
ก็เล็บไงขอดูเล็บไม่ได้ขอดูลายเล็บ
ใช่อันนี้ อันนี้ประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็น่าจะเห็น
อุ้ยคนขึ้นมาอีกเหรอ
พี่เคยไป ตลาดเซฟวันโกะไหม ไม่เคยค่ะ เคยไปแต่เซฟวันโกะ
แค่ตัดเลขเด็ด พี่คนนี้พี่พี่พี่เข้ามาดูไลฟ์น้องบ่อยๆเลยชอบอ่ะ โคตรปั่นอ่ะ คนเดียวกันปะ ไม่รู้เขาน่าจะพิมพ์ตกเฉยๆไอ้นี่มันขยี้ อ๋อโดนเส้นโดนเส้น เดี๋ยววันหลัง แล้วก็ของ
เอาเสื้อคลุมดีๆ โอ้ยเอาเสื้อคลุมดีๆค่ะ
รอบหน้า
เฮ้ยอยากไป พังงาไปพังงาไปรอบหน้าโอ้ยไม่ ได้อยู่ภูเก็ตนี่หว่า
หวยกันนะ
ลืม
มันอยู่ไกลอยู่นะหนู
เออลืมไงนึกว่าอยู่ภูเก็ต
ห้องน้ำอยู่ไหนอะนี่นี่นี่ซ้ายมือ
เอาเสื้ออ๋ออ๋ออ่านแล้วเสื้อข้างใน